การเทศเรื่องเวสสันดร อยากจะเน้นจุดแรก ก็คือปุเพกตปุญญาตา
อะไรล่ะครับนะ
การสร้างสมบุญร่วมกันมา
อ๋อ
ท่านฟังกันมากี่ยุคกี่สมัยเคยสังเกตไหม พระพุทธเจ้าเกิดห้าร้อยชาติ แต่ละชาติมีมารดาประจำชาติละหนึ่ง ปรากฏว่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ตกสำรวจ
เออทำไมงั้นล่ะครับ
แม่ผุสดีองค์ที่ห้าร้อยโชคดี สามผ่าน
โอ้โห อันนี้ดูก็ทาเลนมากนะ
มีองค์เดียว ได้เป็นมารดาพระพุทธเจ้าถึงสองชาติ เคยคิดไหม มันเพราะอะไร แม่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าไม่ใช่แม่ไม่ดีนะ เป็นมารดาที่ดี แต่ไม่ได้ร่วมบุญกับลูก ลูกจะรักษาศีลโอ้ยดีลูกคนมีศีลก็เหมือนมีสัจจะคนมีสัจจะไม่ต้องไปรับศีลกับพระก็ได้ มันมีสัจจะอยู่ในตัว แล้วแม่จะไปรับศีลด้วยกันไหมล่ะกูไม่ไปกูไม่ว่า เห็นดีแต่ไม่ไป ลูกทำบุญให้ทานโอ้ยดีใจบุญใจเมตตาดีแล้วลูกจิตใจอ่อนโยนไปไหนจะได้มีคนรักแม่จะได้หมดห่วงแม่ไปทำบุญไปใส่บาตรด้วยกันไหมล่ะกูไม่ไปแล้วกูไม่ว่าง ดีแต่ไม่ไป แม่ผุสดีถือศีลกับลูกให้ทานกับลูกเจริญภาวนากับลูก มีแม่ผุสดีองค์เดียว ที่ได้ร่วมบุญกับลูกถึงได้กลับมาเกิดเป็นมารดาพระพุทธเจ้า ปุเพกตปุญญาตานะท่าน อย่าดูถูกคำนี้นะอย่าลืมคำนี้ ตัวละครที่สำคัญที่สุดในเรื่องเวสสันดร
ใครครับนะ
ที่เอ่ยชื่อกันมาในงาน
ฮะ
ประมาณยี่สิบสี่ตัวละคร
อ๋อ
กลับชาติมาเกิดพร้อมพระพุทธเจ้าหมดเห็นไหม
ครับ
บุคคลที่กล่าวถึงนี้ปุเพกตปุญญาตา
อย่างนั้น
มีส่วนร่วมในบุญที่พระองค์บำเพ็ญ
ครับ
ในชาตินั้น ถึงได้กลับมาเกิดร่วมกันชาตินี้ แม้แต่สาชาติหกหมื่นประชาชนชาวสีพีไม่รู้เท่าไหร่ เทวดาอีกไม่รู้จำนวนล้าน กลับลงมาเกิดร่วมกันหมดนี่ปุเพกตปุญญาตาได้การ